สวัสดีครับ ขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ข่าวเด่นข่าวเด็ด เทพไทขอรัฐเยียวยาค่าภัตตาหารภิกษุสงฆ์เดือนละ สามพัน วันที่ หก มิถุนายน นายเทพไทเสนพงศ์ สสนครศรีธรรมราช พรรคประชาธิปัตย์กล่าวถึง กรณีนายเทวัญ ลิปตพัลลภ รัฐมนตรีประจำสำนักนายกรัฐมนตรี ระบุถึงมาตรการเยียวยาพระสงฆ์ที่บิณฑบาตไม่ได้จากผลกระทบของโควิด สิบเก้า รูปละ หกสิบ บาท โดยจะส่งเงินไปให้วัดแต่ละแห่งเป็นผู้บริหารเงิน ตั้งแต่เดือนเมษายนถึงเดือนมิถุนายน รวม สาม เดือน ไม่ทราบว่ารัฐบาลมีหลักเกณฑ์ในการเยียวยาพระภิกษุสงฆ์อย่างไรบ้าง แต่ส่วนตัวเห็นว่าการเยียวยาให้แก่พระภิกษุสงฆ์วันละ หกสิบ บาทนั้น น้อยเกินไป เพราะค่าครองชีพยุคปัจจุบัน เมื่อเปรียบเทียบกับการเยียวยาให้แก่ประชาชนทั่วไปเดือนละ ห้าพัน บาท ตกเฉลี่ยวันละ หนึ่งร้อยหกสิบเจ็ด บาท แต่พระภิกษุสงฆ์กลับได้ค่าเยียวยาน้อยกว่า สาม เท่า หรือเดือนละ หนึ่งพันแปดร้อย บาท อาจจะไม่เพียงพอกับค่าภัตตาหารในการฉันเช้าฉันเพลแต่ละมื้อ ตกเฉลี่ยมื้อละ สามสิบ บาท ไม่พอแม้แต่จะซื้อก๋วยเตี๋ยวหรือข้าวกระเพราไก่ไข่ดาวและน้ำดื่มได้ ซึ่งในสถานการณ์ขณะนี้ พระภิกษุสงฆ์สามเณรก็ได้รับผลกระทบจากการแพร่กระจายของโควิด สิบเก้า เช่นเดียวกัน เพราะมีการงดกิจกรรมทางพระพุทธศาสนา กิจนิมนต์ลดน้อยลง ทำให้ขาดแคลนจตุปัจจัยที่ฆราวาสญาติโยมทำบุญถวายพระภิกษุสงฆ์ตามประเพณีที่ถือปฏิบัติกันมา ดังนั้นเพื่อความเหมาะสมตามฐานานุรูป จึงขอเสนอให้รัฐบาลถวายเงินเยียวยาพระภิกษุสงฆ์สามเณรรูปละ หนึ่งร้อย บาทต่อวัน หรือประมาณเดือนละ สามพัน บาท แด่พระภิกษุสงฆ์สามเณรที่มีจำนวน สองแสนห้าหมื่น รูปเท่านั้น ซึ่งใช้เงินงบประมาณจำนวนไม่มากเลย เมื่อเทียบกับวงเงินการเยียวยาให้แก่ฆราวาสหรือประชาชนทุกกลุ่มจำนวน สี่สิบสี่ถึงสี่สิบแปด ล้านคน และการถวายปัจจัยเยียวยาให้พระภิกษุสงฆ์ในครั้งนี้ ถือว่ารัฐบาลได้ใช้โอกาสนี้สร้างบุญกุศลให้กับประเทศชาติอีกด้วย นายเทพไทกล่าว ขอขอบคุณข้อมูลจากสยามสตรีท ขอบคุณครับ